สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรุ่งอรุณ lifestyle วันนี้เรามาดูกันนะครับเนื้อล่างๆนะครับของไตรมาส63ยังร้อนแรงอยู่เช่นเดิมนะครับไตรมาส63ส่วนที่จะร้อนแรงอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ตามหากันเยอะๆนะครับก็จะเป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหน้ากากเงินแท้ อันนี้นี่นะครับ อันนี้เป็นงานหน้ากากเงินแท้นะครับ เป็นเงินบริสุทธิ์นะครับเงินแท้ๆนะครับเอามาทำ นี่นะครับซึ่งมีมูลค่าอยู่แล้วนะครับเนื้อเงิน มีมูลค่าอยู่ในตัวนะครับ นี่นะครับเงินบริสุทธิ์นะครับเงินแท้ มาลงยาจีวรคนก็ตามหากันนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละเหรียญนะครับ มาดูเหรียญแรกที่น่าเก็บนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงนี่ก็สวยนะครับเป็นวัดหนังนะฮะให้ดูนะครับชัดๆนะครับ ทองแดงหน้ากากนวะนะครับอันนี้ สวยนะครับโอ้โห สุดๆจริงๆผิว พระใหม่นี่ผิวยังขนาดนี้นะครับ ให้ชมนะครับโอ้โห นี่นะครับทองแดงก็แรงได้นะครับ บางคนก็เก็บเนื้อล่างนะครับเก็บได้ทุกเนื้อนะครับให้ดู มีโค้ด สวยจริงๆนะครับนี่นะครับโค้ดอุ เนื้อล่างๆก็สวยนะครับ ต้องบอกเลยเก็บตอนนี้ ตอนนี้ยังเก็บทันนะครับ นี่โค้ดศาลาร้อยปีนะครับ ตัวนี้มีตอกโคดอุกับโคดศาลานะครับ สวยจริงๆนะครับเนื้อล่าง ขนาดเนื้อล่างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูองค์ต่อไปเลยนะครับความสวยงาม เหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าลงยาแล้วก็เป็นงานหน้ากาก หลายท่านก็ตามหากันอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจาก กล่องนะครับนี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับน่าจะเป็น เนื้อชนวนนะครับชนวนหน้ากากเงินนะครับ เนื้อชนวนหน้ากากเงินดูนะครับโอ้โห งดงามจริงๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ดูนะครับความงดงามของพิมพ์นี้นะครับ ลงยานะครับสวยงามนะครับนี่อันนี้บล็อกทองคำ นะครับจุดสังเกตบล็อกทองคำก็อุหางยาวนะครับแล้วก็มีดาว นะครับบล็อกทองคำ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะครับเนื้อล่างๆแต่ว่า ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับไตรมาส63เก็บได้ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับราคายังไม่แรงนะครับ อยู่ พันห้าร้อย ถึง สองพัน กว่านะครับเหรียญนี้ ยังไม่แรงนะครับ ลงยาจีวร หน้ากากเงินแท้นะครับ นี่นะครับโอ้โห ให้ดูความงดงามของเหรียญนี้นะครับหลายท่านตามหากันอยู่นะครับ
ถวยพระออก
ตรงใบรายการก็ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับงดงามนะครับ มีโค้ดสองโค้ดอีกแล้วสามโค้ดนะครับตัวนี้โอ้โห นี่นะครับหนึ่งสอง สามโค้ดนะครับโอ้โห นี่ serial number นะครับ สวยงามจริงๆนะครับต่อโค้ดทั้งสามที่นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดาจริงๆเหรียญนี้สวยงามนะครับ หลายท่านตามหานะครับเหรียญนี้ ลงยาโอ้โหหน้ากากเงินข้างหลังจะปั๊มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ราคายังเก็บไหวนะครับชอช้างนะครับงองูก็คือชนวนหน้ากากเงิน นะครับปั๊มสามคดเลยนะครับโอ้โห คดศาลาร้อยปีสองที่นะครับ ต้องหากันนะครับพิมพ์นี้วัดหนังเสมาวัดหนัง หลวงปู่ทิมนะครับโอ้โหบอกสุดจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับหน้ากากเงินนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหขึ้นมาแบบ เนื้อชนวนนี่สวยจริงๆนะครับ เป็น อือหืออันนี้ด้านหน้าจะตอก ตอกชอช้างชัดเจนนะครับ นี่นะครับชอช้าง โอ้โหบล็อกทองคำนะครับดูชัดๆนะครับเห็นไหมฮะ มีอุยาวๆแล้วก็มีดาวจุดตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะ นี่มีดาวอยู่ นี่นะครับโอ้โหเนื้อเงินหน้ากากเงินแท้นะครับอันนี้ ต้องบอกไม่ลงยาเลยเลยก็สวยนะครับเหรียญนี้ สวยไปอีกแบบหนึ่งราคาอยู่พันต้นๆนะครับ นี่นะครับโอ้โหต้องบอกว่า พิมพ์นี้สุดจริงๆนะครับดู สวยงามนะครับ ไม่เก็บอย่างนี้จะเก็บยังไงนะครับอันนี้ตอกโคสลาร้อยปี นะครับโค้ดแล้วก็มีโค้ดตัวนี้นะครับ คล้ายๆเลขสามไทยนะครับ แล้วก็ serial number สวยนะครับเหรียญนี้ ผิวชนวนนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ที่งดงามนะครับ ผิวชนวนโอ้โหลงยา หน้ากากเงินอย่างเดียวนี่ก็สวยแล้วนะครับเก็บได้ทุกเนื้อทุกพิมพ์จริงๆเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผม สะสมนะครับนี่ ดูนะครับลงยา หน้ากากเงินลงยานะครับ ลงยาจีวรด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นสีแดงนะครับด้านล่างเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ลงยาสวยงามนะครับอันนี้เนื้อทองแดงนะครับเนื้อล่างนะครับแต่ว่าโอ้โหต้องบอกสุดจริงๆต่อคด สามที่อีกแล้วนะครับโอ้โหเป็นคดอุ นะครับเลข serial number สวยนะครับเนื้อทองแดงก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ชม ลงยาได้โอ้โหอลังการ หน้ากากเงินแท้นะครับลงยาจีวร ขอบเขียว ด้านบนสีแดงนะครับ อืมอืม อันนี้ก็เป็นเนื้อเป็นบล็อกทองคำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดา จะไม่มีดาวตรงกลางนะครับ นี่แต่ก็สวยนะครับ ข้อสังเกตก็จะไม่ติดซุ้มประภามณฑลด้านศีรษะหลวงพ่อนะครับจะห่างนะครับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเทียบบล็อกบล็อกอันนี้บล็อกไม่มีดาวนะครับจะห่าง จากเส้นซุ้มประภามณฑลหลวงพ่อนะครับ ให้ดูนะครับจะจะไม่แตะนะ จะไม่ติดเดี๋ยวดูบล็อกมีดาวนะครับให้ชม เขาจะติดเลยนะครับ จะแตะติดเส้นซุ้มเลยนะครับ แล้วก็มีดาวตรงกลางนะครับเดี๋ยวไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งเนื้อล่างสุดๆเลยนะครับ นี่ เหมือนเนื้อเงินไหมครับนี่ดูสวยงามนะครับดูนึกว่าเนื้อเงินเลย นี่นะครับ ถ้าเราไปใส่กรอบนี่ดูไม่ออกเลยนะครับ แต่ว่าขอบเขาจะเป็นขอบออกแดงๆนะครับ อันนี้เขาเรียกพายเงินนะครับ พายเงินนะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับเห็นไหมฮะเห็นดาวกลางๆไหม นี่นะครับแล้วก็ตัวอุนี่จะติดเส้นเส้นประภามณฑลหลวงพ่อนะครับ เนี่ยบล็อกมีดาว สวยงามนะครับเหรียญนี้โอ้โหหลวงพ่อโดดเด่นนะครับเพราะว่า หลงหน้ากากเงินแท้นะครับลงยาจีวร น่าเก็บนะครับเหรียญนี้ สวยงามนะครับดูนึกว่าเนื้อเงินนะฮะ สวยจริงๆนะครับเป็นอีกงานหนึ่งที่คนตามหานะครับงานหน้ากากนะครับ หน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรนะครับนี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยจริงๆนี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ตัวอะจะอยู่หน้านะครับยันอะ ตัวนี้จะอยู่หน้าถ้าเป็นบล็อกทองคำตัวตัวนี้จะสลับมาด้านด้านด้านหน้านะครับยันมะนะครับ นี่นะครับงานหน้ากากเขาหากันนะครับทุกเนื้อทุกพิมพ์ เพราะเป็นเนื้อเงินแท้นะครับที่เอามาทำ หน้ากากเงินแท้นะครับ นี่อันนี้คดสองคดติดกันเลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วอีกอีก อีกชุดหนึ่งที่ที่น่าเก็บนะครับราคาก็ยังไม่แรง ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากเงิน ลงยาจีวรนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากเงินลงยาจีวร เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่สวยนะครับ เนื้อทองทิพย์นี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ ที่สวยงามนะครับนี้ตอกโค้ดพิเศษ นะครับ นี่นะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่งดงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับโอ้โห เป็นเนื้อทองทิพย์ที่ สร้างบารมีนี่สวยนะครับองค์หลวงพ่อลอยเด่นมาเลยนะฮะ ดูนะครับสวยงามจริงๆเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าจะได้ชัดๆนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่า ทำออกมาได้แบบสวยงามนะครับพิมพ์สร้างบารมีหลวงพ่อพัฒน์ นี่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกเดี๋ยวผมดูนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ถ้าบล็อกทองคำจะมีขีดสองขีดนะครับตรง ตรงห่วงนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับงานหน้ากากคนตามหากันเยอะนะครับ สวยงามจริงๆ ท่านใดสนใจเหรียญไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเป็นงานสะสม ของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเนื้อทองเนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาออกออกให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆนี่ ผิวสุดๆนะครับหน้ากากเงิน นี่ นะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าบล็อกอะไรนะครับ นี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ถ้าบล็อกทองคำจะยาวกว่านี้นะครับสระอุ นะครับอืมสร้างได้สวยสุดๆ นี่นะครับ ไตรมาสหกสามร้อนแรงสุดนะครับนาทีนี้เก็บได้ทุกเนื้อทุกพิมพ์จริงๆดูนะครับหน้ากากเงินนี่คนตามหานะครับงานหน้ากาก เลขก็ไม่เยอะนะครับนี่โคด ยันอะนะครับ นี่ครับสองโคดนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับเนื้อล่างก็โอ้โหน่าเก็บนะครับ อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นงานหน้ากาก ทองทิพย์เหมือนกัน หน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับโคดอยู่ด้านหน้า โคดศาลากับ นี่นะครับอีกโคดหนึ่งเดี๋ยวดู อ่าโคดอะนะครับ นี่ โคดศาลาอยู่ด้านหน้านะครับ สวยจริงๆห่วงเชื่อมนะครับ ปุญญากาโมนะครับถ้าเป็นบล็อกทองคำจะเป็นปุญญกาโมนะครับสระอาจะไม่มีนะครับถ้าบล็อกทองคำ นี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่นะครับงานหน้ากากต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับเก็บได้ทุกเนื้อทุกพิมพ์ เดี๋ยวให้ดูอีกอีกเหรียญหนึ่งที่คนนิยมกันมากนะครับเป็นเนื้อทองแดง นี่นะครับพายพายลุงนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้
ถอยออก
นี่นะครับ คนตามหากันเยอะนะครับเนื้อนี้แปลกเหมือนกัน นี่นะครับหน้ากากเงินลงยาจีวร คนตามกันนะครับเพราะว่าใส่กรอบแล้วงดงามนะครับนี่ ยันอุ ร้อยปีนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ที่จะชี้สังเกตบ่อยๆให้ดูตรง ไหปลาร้าหลวงพ่อนี่นะครับ ของก็ของก๊อปปี้ทำยากนะครับดูดูดูผิวนะครับ ละเอียดนะครับ ทำยากนะครับโอ้โห สวยงามนะครับพิมพ์นี้คนตามหากันเยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่คนตามหากันเยอะนะอันนี้ก็บล็อกธรรมดานะครับปุญญากาโม นะครับ อันนี้ตอกก็จะมีรอยดุ้งอย่างนี้นะครับของแท้ ถ้าตอกนี้จะต้องแบบนูนๆอย่างนี้นะครับ ถ้าของปลอมนี่มันจะไม่ไม่นูนนะครับ สวยงามนะครับโอ้โห นี่นะครับเป็นเนื้อเนื้อล่างก็ สวยจริงๆนะทองแดงนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ชุดนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับพันต้นๆนะครับ อืมสวยจริงๆต้องบอกนะครับ วันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์กับไลน์ไว้ข้างบนนะครับ ให้ติดตามกันได้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆเนื้อล่าง เนื้อล่างก็เก็บได้นะครับไม่ต้อง เก็บตามกำลังนะครับแรงทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับไตรมาสหกสาม โอ้โหสวยงามนะครับทักเข้ามาเลยนะครับราคาพันต้นๆชุดนี้ นะครับไม่แรง แต่ดูแล้วโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะครับพิธีดีนะครับชุดนี้ปลุกเสกในโบสถ์ วันนี้รุ่งอรุณ lifestyle ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปขอบคุณครับ